สวัสดีครับชาวบูวาทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาไกด์โหมดประตูซูซูเมะกับ build แบบลิงลิงแบบว่า ลิงไม่ชอบหลบลิงชอบตีหน้า นะครับ ก็บิวนี้ไม่เหมาะสำหรับ มนุษย์กระดกแว่นนะและแต่ว่าเหมาะสำหรับการฟาร์ม เอาแต้มไปฟาร์มแลก resource ในร้านโหมดประตูนะครับ แล้วก็ผ่านด่าน 1-4 เท่านั้นนะ เพราะว่า ด่าน 5 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเกินความสามารถณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน เลเวล ผมอยู่ในเลเวล 32 นะครับ โลก rank 4 นะ เพราะฉะนั้นมันตัวละครเราจะตันอยู่ที่เลเวล 60 โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะโดนขีดจำกัดอย่างมากด้วยเลเวลของบอสของมอนเอยแล้วก็ด้วยความแรงของบอสที่จะทำให้คุณหายไปเลย ไม่เคยย้อนขึ้นมาหายไปนานกับกาลเวลานะครับ แล้วก็ด้วยอีกสาเหตุที่สำคัญ แต่ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แต่อย่างก่อนที่จะไปดูวิธีเล่นผมอยากจะเริ่มด้วยการบอกข้อดีข้อเสียของ build นี้ก่อนนะครับ ข้อดีก็คือจบเร็วเล่นง่าย คลิกซ้ายอย่างเดียวก็ผ่าน แต่ข้อเสียก็คือโอ๊ยโอ๊ยตากูจะบอดโอ๊ยโอ๊ย lag จะทำกูตายนะครับ ข้อควรระวังนะครับทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ตายเริ่มใหม่นะครับ ระวังที่จะไม่เห็นตัวเอง แล้วก็ หลบบ้างนิดนึงก็ดีนะครับ ใน Evolution นะครับผมจะอัพจนเต็มแล้วนะครับเต็มหมดแล้วนะ โอเค เพราะว่าที่ยิ่งเราอัพเนี่ยครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นเนาะ ผมจะเริ่มในระดับ 4 นะครับนะเพราะระดับ 5 นี้ยังยากเกินไป สำหรับตอนนี้เนาะ โอเค เริ่มแรกนะครับให้เราเลือก Rover นะครับ เกมจะมี resource ให้เราในการอัพตัวละครนะครับ แล้วก็อัพเลเวลก็คือยังไงก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ยังไงก็ทุกคนก็อัพอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่อัพก็ไปอัพนะครับ ไม่เปลืองครับ เพราะว่าใช้ resource น้อยมากในการอัพ แถมเป็นตัวที่มีทุกบ้านนะครับไม่ต้องห่วง พอมาถึงรถไฟคิมดกจาตอนที่ 1 แล้วก็ให้เราเลือก โอเค เราจะเลือก Inferno Liner นะครับ เอ้ย Red Rider นะครับ ไม่มีอะไรนายคิดไปเอง โอเค จากนั้นเราก็จะเลือก skill นะครับของ Rover เน้นย้ำว่าเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เริ่มก่อนก็ได้เหมือนกันเลย แต่เน้นย้ำก็คือเราจะเลือกแต่สายตีของ Rover เท่านั้นนะ เราจะไม่เลือกสาย Anti Resonance หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่อไป ตัวช่วยเรานะครับ ให้เลือกเป็นเลือกมอเตอร์ฟรีมา เพราะว่าเอาในใช้ในการ buff โจมตีนะ โอเค แล้วเราก็จะใช้แต่มอร์ติฟรีนะครับ แล้ว เราก็จะใช้แต่มอร์ติฟรีเลย เราไม่ได้ใช้ตัวอื่นละ วิธีการ combo ก็คือซ้าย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 ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าซ้ายขวาข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงฉุบนะครับ แล้วก็พอเกจเต็มนะครับ ก็กด skill สักหน่อยจะได้จบไวมากขึ้น แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงที่ระเบิดมันจะจ้าจนแยงตาก็เหมือนความน่ารักของเธอที่เข้ามาแยงใจนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงการตีแบบจริงๆจังนะครับเมื่อกี้ล้อเล่น Basic Heavy Attack แล้วก็ Basic Basic Heavy Attack แล้วก็ Basic Basic Heavy Attack แล้วก็ Basic Basic Heavy Attack แล้วก็ Base นะครับให้ Basic Heavy Attack แล้วก็ Base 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 เสื่อมการเลือก option นะครับให้เราเลือก ในสายที่เป็นเกี่ยวข้องกับInferno Rider นะครับ ตอนนี้จะเป็นไฟกับน้ำแข็งเนาะเลือกไปเลยครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ยิ่งเลือกอันนี้ยิ่งเลือก option ที่เพิ่ม skill ตรงนี้เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้เก่งมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปเลย ใน option นี้นะครับถ้ามีMeteor นะครับนี่ครับ Meteor Fire เนาะให้เราเลือกมาเลยนะครับของดีจริงๆนะครับอันนี้ ในการเลือกตัวช่วยนะครับ เราไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราจะเลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับInferno Rider นะครับที่เป็น stat เนาะ stat skill ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามี 2 อย่างคือเราไม่ได้ใช้แล้วครับ2ตัวนี้แล้วเพราะเราใช้แต่ Multify นะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนก็ได้ นะไม่มีความแตกต่างกันมากนอกจากแต้มที่อยากได้ขาดหายอะไรอยากได้ตรงไหนเลือกได้เลย ตอนซื้อก็พยายามซื้อให้เราได้รับ skill ของ Inferno Rider นะครับ ซื้อไปเลยนะไม่ต้องห่วง ให้เรามี skill เราจะได้ สบายนะครับ โอเคต่อไปข้อแนะนำนะครับถ้าเกิดเจอประตู Memory of Deathmatch นะครับให้เข้าใน Memory of Deathmatch ไปเลยเพราะปกติถ้าเราเล่นสายปกติเราจะรู้สึกว่ามันยากแต่ถ้าเกิดเราเล่น บิวนี้ก็คือมันจะง่ายเลยนะครับ
これも音の力ね。
แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาในด่านก็พยายามดูตรงนี้นะครับจะมีแมวซ่อนอยู่เนาะ เรามาสู้กับบอสกันเลยดีกว่า บอสลิง
行こう。これも音の力ね。
ลิงไม่ชอบ ลิง ลิงชอบฟันลิง
燃やし尽くす。
ซ้าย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 หลบหน่อยซ้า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 ยแล้วก็
光よ前。
อะไรเนี่ย อุ้ยเสาลอยอะ หมู เกมดีนะครับเกมดี
やっ。
แล้วเราก็มาถึงห้องสุดท้ายนะครับ Memory of End Game นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูgameplay ทั้งหมดที่เราได้ทำนะครับ ตอนนี้ มันจะมี Inferno Rider ก็คือครบแล้วนะครับเนาะแล้วก็พร้อมกับสกิล Basic Attack Special Augment Enchantment ชัดทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราต้องใช้นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
燃やし尽くす。
一気に行くよ。消えろ。
静かにしろ。
やっ、これで終わりよ。
灰になれ。
やっ。
และครับจบแล้วครับ GGVP Easy Noob นะ เป็นไงบ้างครับ ง่ายและจบไว แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่สบายตาแล้วกับคอมจะระเบิดนะครับ ถ้าเล่นพลาดผิดพลาดไม่เป็นไรนะครับ เล่นเกมให้สนุก อย่าคิดให้ตัวเองเครียดเลย เพราะนั่นไม่ใช่เป้าหมายของการเล่นเกมนะครับ แต่ระวังหน่อยนะครับ ปากบอกไม่เป็นไรแต่ใจบอกไปไม่เป็นนะครับ ถ้าใครมีปัญหาติดอะไรสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคอนเทนต์ลิงๆ หรือว่าแบบมนุษย์กระดกแว่น ก็จะตามมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ ต่อให้เธอไม่มีคนอื่น ต่อให้ฉันไม่มีคนใหม่ ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้น